สวัสดีเพื่อนครูทุกท่านค่ะ ชื่อครูโบยบินนางสาวมานิตาเสนมา โรงเรียนหนองแวงวิทยาจังหวัดสกลนครค่ะ วันนี้จะมาขอส่งต่อแรงบันดาลใจ แล้วก็ส่งกำลังใจให้เพื่อนครูทุกท่านนะคะ ในการปฏิบัติการสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ค่ะ ถามว่ามีเคล็ดลับอะไรในการพัฒนางาน จริง ๆ แล้วเชื่อว่าคุณครูทุกท่านทั่วประเทศมีศักยภาพในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ค่ะ เพียงแต่เราจะติดปัญหาตรงภาระงานครูนะคะ มีความหลากหลายมากมาย จนบางทีเราคิดว่าล้นมือนะคะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่มานิตาใช้ก็คือการเขียนงานการทำงานให้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะคะ เช่นที่ผ่านมาก็มีการจัดทำ PA นะคะ การเขียนประเด็นท้าทายนะคะ ก็เขียนจากรายวิชาที่ตัวเองปฏิบัติการสอนอยู่ก็คือภูมิศาสตร์นะคะ จัดทำสื่อจัดทำแผนนะคะก็พัฒนางานในวิชานั้น เสร็จแล้วก็นำนะคะแผนเหล่านั้นนะคะมาเข้ากระบวนการ PLC ซึ่งหลายท่านอาจจะเกรงว่าท่านศึกษานิเทศท่านผู้บริหารจะมาจับผิดนะคะทำให้ เราไม่สะดวกแล้วไม่รู้สึกไม่โอเคในการจัดการเรียนรู้ แต่จริงๆแล้วเราลองเปิดใจนะคะ ลองเปิดใจลองพัฒนาดูสักครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มต้นนับ 1 2 3 นะคะ กว่าจะออกมาสมบูรณ์ได้เราต้องนับ 1 ก่อนนะคะ อยากส่งกำลังใจให้คุณครูทุกท่านนะคะ อีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนนะคะ อยากจะเรียนรู้วิชาของเรา แล้วก็อยากจะนำความรู้ไปใช้จริง ๆ ก็คือการสร้างพื้นที่นะคะ สร้างพื้นที่ยังไงนะคะ พื้นที่นี่ก็คือความไว้วางใจ ความปลอดภัย ความเชื่อใจสำหรับผู้เรียนที่มีต่อครูนะคะ ก็คือ 1 เรารับฟังมากๆ เปิดโอกาสมากๆ การที่เด็กได้รับโอกาส เขาจะ feedback ทุกอย่างกลับมาให้เราได้พัฒนางานต่อเนื่องไปนะคะ ในปัจจุบันนะคะสื่อโซเชียลนะคะเรามีการ เผยแพร่นะคะ ทั้งแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ การแชร์การสอนคลิปการสอนเทคนิคสื่อต่างๆ มากมาย หวังว่าคุณครูทุกท่านทั่วประเทศนะคะ จะร่วมสร้างความแข็งแกร่งนะคะ ให้ครูด้วยกันติดอาวุธช่วยกันในการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะมานิตาก็ต้องพัฒนางานอีกเยอะนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับคำแนะนำแล้วก็ ยินดีที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณครูทั่วประเทศในการพัฒนาการศึกษาของลูกๆนักเรียนของเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้บนสไลด์นะคะ ครูนำข้อมูลจากประชากรโลกปี 1973 แล้วก็ปีปัจจุบัน 2023 เด็กชอบตั้งคำถามว่าเรียนแล้วไปทำอะไร การคิดใบงานคิดคำถามเพื่อให้เขาสามารถเอาความรู้นั้นนำไปพัฒนาทักษะเขาได้จริงๆนะคะ ตอบตัวเองได้เป็นอะไรที่ยากมากค่ะ เน้นเลยนะคะว่าแผนเนี่ย คำว่า active learning มันช่วยได้จริงๆค่ะช่วยทั้งพัฒนาผู้เรียนแล้วก็ช่วยให้8ตัวชี้วัดมันบรรลุนะคะในการส่งถ้าเกิดว่าเราทำ active learning จริงๆยังไงก็ผ่าน8ตัวชี้วัดค่ะ เด็กได้คิดได้เข้าถึงความรู้ด้วยตนเองเด็กนักเรียนจะเกิดความสนใจกระตือรือร้นที่จะเรียนมากนักเรียนเขาก็จะมีความกระตือรือร้นแล้วก็สามารถเข้าถึงความรู้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นชั้นเรียนที่ไม่เบื่อแล้วก็เกิดคุณภาพทั้งครูทั้งนักเรียนด้วยค่ะทำให้ผู้เรียนก็ตื่นเต้นกับวิธีการใหม่ๆของครูนักเรียนเข้าถึงความรู้แล้วก็การที่เด็กได้คิด ก็เป็น active การที่เด็กได้โต้ตอบกับเครื่องมือที่เราป้อนเข้าไปก็เป็น active แล้วถ้าแผนมัน active ยังไง8ตัวชี้วัดก็ต้องครบตรงกับลักษณะการสอน active learning ค่ะ ประเด็นท้าทายที่ส่งไปก็คือการจัดการการพัฒนาการเรียนรู้การสอน แบบ G-Pass นะคะบูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการถอดบทเรียน2 3 4 นะคะ มาไว้ในตอนท้ายของขั้นสุดท้ายของการสอนค่ะ G-Pass ในการที่นักเรียนจะต้อง เห็นคุณค่านะคะแล้วก็การนำความรู้ไปใช้เพื่อตนเองแล้วก็สังคมค่ะเพราะว่าปัจจุบันวิชาประชากรความรู้เหล่านี้นักเรียนเขานำไปใช้ในการวางแผนชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ทั้งตลาดผู้คนนโยบายรัฐบาลที่นักเรียนจะต้องนำไปวิเคราะห์มันอธิบายปรากฏการณ์ในรอบตัวเขามากๆก็เลยว่ามันใกล้ตัวเขาสุดๆแล้วนะคะก็เลยนักเรียนจะสนใจมากหน่อยการเคลื่อนตัวของประชากรโลกมีผลกระทบมาถึงประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการอพยพของแรงงานต่างชาติเข้ามาหรือแม้กระทั่งเราเองที่อพยพไปทำงานที่อื่นนะคะปรากฏการณ์เหล่านี้วิชาประชากรมันสามารถอธิบายได้แล้วนักเรียนก็ นำไปวางแผนได้วิเคราะห์ทั้งพลเมืองโลกแล้วก็ได้มาวิเคราะห์ทั้งความเป็นพลเมืองของตัวเองว่าเขาจะอยู่กับสังคมในอนาคตได้ยังไงค่ะ พอมีคลิปมันเหมือนเราไปทบทวนแล้วก็มาปรับปรุงเนื่องจากโรงเรียนมี PLC ด้วยนี่ค่ะก็เปิดให้คนอื่นดูด้วยตัวเองกลับมาดูพอมาสอนครั้งต่อมาหรือกลับมาในคลาสอื่นตรงนี้เราสามารถเสริมสื่อตัวอื่นเข้าไปอีกมันปรับได้มาเรื่อยๆจริงๆก็เป็นผลพลอยได้เพราะว่า ผลจากผู้เรียนก็มา ส่งเสริมกันกับครูให้วิทยาฐานะสูงขึ้นพอสูงขึ้นเราก็ต้องกลับมาพัฒนาผู้เรียนตัวนี้เอื้ออำนวยซึ่งกันและกัน นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์ซิว่าประเทศเหล่านี้เศรษฐกิจเขาเป็นยังไง ดี อยากไปอยู่ไหม อยาก เรียนให้จบกันนะตอนนี้
ทุกคนก็จะกล้าถามกล้าคุยอะค่ะ เรามีส่วนร่วมอยู่ตลอดเวลาเพื่อนจะกระตุ้นถามตอบถามตอบอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราแบบ active ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความสุขแล้วก็เข้าใจง่าย ความรู้สึกหนูลึกๆก็คือครูโบยเป็นคนที่แบบ ทำให้เรารู้สึกอยากแสดงความคิดเห็นเอาครูค่ะ เปิดโอกาสให้เราได้พูดได้ คุยกับเพื่อนปรึกษากันได้ออกไปแบบกล้าแสดงออกครับเพราะหนูก็ไม่กล้าแสดงออกมาก่อนครับเป็นมากกว่าครูครับ ครูโบยเป็นได้ทั้งเพื่อนพี่ที่ปรึกษาหลายๆอย่างครับไม่ใช่แค่ครู เพื่อนให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณคุณครูที่ สอนให้เราได้เปิดโลกกว้างค่ะ ได้รู้ถึงสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับโลกภายนอก แล้วก็ขอบคุณคุณครูค่ะ ที่เวลาสอนเราคุณครู ไม่ค่อยดุเลยค่ะ คุณครูจะเป็นคนที่ ตลกขบขันค่ะทำให้นักเรียนมีความสุข หนูก็อยากให้คุณครูทุกคนเป็นเหมือนครูโบยค่ะ หนูไม่อยากให้การเรียนเป็นเรื่องที่แบบเคร่งเครียดค่ะ เรียนไปผ่อนคลายไปเราจะมีความสุขมาก